ในเจ้าของตลาดอย่างนี้อนาคตเราจะวางแผนยังไงบ้างกับ
อนาคตใช่ไหมคะ ขอให้เซ็นทรัลเขารักเราอยู่กับ ให้ให้ให้พื้นที่คิดคิดแค่นั้นแหละว่า
เดอะมอลล์ด้วยไหม
อย่างน้อยเขาเขาเขาชื่นชมแล้วเขาก็ให้เครดิตกับงานเราแบบในทางที่ดีอ่ะเราก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ แล้วก็แม่ค้า happy หนูก็ happy แล้ว
อืม
ก็อ่าอนาอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่ทราบ แต่ว่าทราบว่าวันนี้เราเราทำของของงานเราอ่ะ แบบเรารู้สึกว่าเออ วันนี้กลับบ้านเราแล้วแบบภูมิใจจังที่เราทำได้อะไรเงี้ย ก็ดีใจมากค่ะ
กำลังใจดีไหมคะ
เอ้ยเรื่องนี้แหละค่ะ
เออเรื่องนี้แหละเรื่อง
เออเออเออ
เออหัวใจให้กำลังใจยังไงบ้าง
นี้แหละ กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสวยสวย
<laughs> ดีแหละเรื่องสาระ
ตอบได้เลยค่ะพี่ปิ๊ก
In love มากเลยค่ะ
เออ
เออ กำลังใจร้อนแรง
In love แบบแบบมวลแห่งความรักเลยค่ะ
เอ
อ่ะไม่
เกิด
อ
งั้นไม่งั้นพี่ถามมาการ
จาก
in love ในแบบฉบับของพิงกี้มันคือยังไง
รักตัวเองไงคะ
เออ
อันนี้ตอบแบบนั้นเลย
อ่ะไม่อย่างนั้นถามในวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเราเหงามาหรือว่าเรา
เออยังไง
เหงามาก
อ้าว
เหงามาก
รักตัวเองไง
เก็บดอกกุหลาบกินอะ
วะ
อันนี้คือเรื่องจริง
คือ คือหนูไปต่างจังหวัดแล้วก็ ดอกกุหลาบไม่มี
อื
โอ
อ่า
ม้
เธอคิดซิว่าชีวิตอย่างเราอะดอกกุหลาบไม่มีสักดอกเอาไงอะ
ที่ที่
ซื้อ
ฉันต้องไป
ผ่านมาได้ได้
เอง
ฉันต้อง
ทุกครั้งเลยไหมคะทุกปีเลยไหมคะดอกกุหลาบ
กุหลาบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ค่ะ ส่วนใหญ่ได้เมื่ออดีตแต่ชาตินานมาแล้ว
เออก็เป็นเรื่องปกติ
ชอบประมาณอย่างนี้สมัยยุคก่อน
เออ
ยุคนี้แค่อันเดียวอะยังไม่มียังไม่มี
แสดงว่าสิบสี่ที่ผ่านมาก็คือ
เหงา
เหงา
เหงาเปล่าเปลี่ยวแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
คือบอกเลยว่า in love มากเลยนะ ขาดขาดเรื่องนึงไม่ได้เลย ขาดตัวเองไม่ได้จริงๆ
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่สามารถเป็นตัวเองได้ทุกวันนี้แล้วก็แบบรักรักโคตรๆกับตัวเองอะ เธอเอ้ยดอกกุหลาบฉันก็ไม่สามารถเปย์ตัวเองได้เหมือนคอนเทนต์อะ
อ่าอ่าอ่า
คือคือคือสามารถเปย์ตัวเองในในกุหลาบอะ
อ่า
ก็อย่างที่บอก
อ่า
เราทำคอนเทนต์เพราะเอาเอาชีวิตเรื่องจริงมา
อ่า
แต่ in love นะคะ in love จริงๆ
เออ in love นี่คือหมาย
ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อแล้ว
in love กับกับใครสักคนหรือว่ากับตัวเองนะคะ
แกเริ่มไม่เชื่อฉัน
in love นี่หมายถึงมีแฟนหรือโสด
เอาเอาตามที่ทุกคนค่อยๆติดตามชีวิต
อ่า
ติดตามเหมือนเขาเรียกว่าหนังสือ
อ่า
เปิดมาทีละนิด อ่า
แสดงว่าไม่โส ด
อันนี้ episode อะไร
อ่า
episode วันวาเลนไทน์เหงาเปลี่ยวคู่
อ่า
เออ
เดี๋ยวดูซิว่าเดือนมีนาจะเป็นยังไงนะพิงกี้อะฮะ
อ่า แสดงว่าแสดงว่าหนังสือที่พี่ได้มาเมื่อปีที่แล้วก็คือเรื่องเดียวกับที่พิงกี้อ่าน
จะบอกว่าข่าวนะคะที่แบบว่าออกไปทั้งหมดนะ ที่มีคนพูดอะไรข่าวต่างๆ เนี่ย ดูปากนะคะ ไม่มีความจริงเลยค่ะ
อ้าว
อ้าว
หรอแปลว่ากับคุณตุ้ยนี่ไม่ใช่
ใครปล่อยข่าวคะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามตรงๆเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่มี
เออ
พี่ถามตรงๆเลยได้ไหมจะได้จบวันนี้
ตรงกว่านี้ก็ไม่มีกว่านี้ละ
เออ
อ่ะกับพี่ตุ้ยอ่ะอ่ะถามเอาตรงๆเลย
เออจบ
ยังไง
ถ้ามันจะตรงขนาดเนี้ย
เออก่อน
พี่
พี่ก็ตอบเลย
เธอฉันบอกว่าฉัน in love แต่ว่าฉัน in love กับตัวเองก่อนเธอไปตีความเอาเอง
เออ
ในความ in love มันอาจจะแปลอักษรได้ว่า in love จุดจุดจุด เธอก็แปลความเอาเองสิ
ถ้าแปลว่า in love กับพี่ตุ้ยนี่ได้ไหมคะ
รักตัวเอง
ฉันก็บอก
ว้ายแม่พี่เบนแรงเกิน
ฉันก็บอกแล้วว่าหนังสือมันมีหลายหน้าเธอก็ค่อยๆเปิดไป
เออเออ
นี่เราจะจบกันแค่นี้เหรอวันนี้
ไม่ไม่ตอนนี้เราถึงตอนนี้เราถึงหน้าไหนแล้วตอนนี้เราเปิดมาบทไหน
ตอนนี้เดือนบทกุมภา
อ่า
กุมภาวันวาเลนไทน์กำลังเหงาอยู่
อ่า
เออ
เดี๋ยวรอมิถุนาก่อนวันเกิดแป๊บนึง
เออ
เย้
โอ้โหครึ่งปีหลังเลยนะ
แป๊บเดียวมัน
แล้วแล้วแล้วไคลแม็กซ์ของเรื่องมันจะมาตอนไหนฮะ
ไคลแม็กก็เปิดตัวไปเลยว่า
อืม
ท้องหรือไม่ท้อง
อ๋อจะมาเปิดตัวอีกที
เราพูดเองแล้วนะเราพูดเองนะ
ตอนแต่งงาน
step แรงเลย
ท้อง ไม่ฟังดีๆนะท้องหรือไม่ท้องคนอื่น <laughs> คนอื่น
ไม่ ถามวันนี้คือเรารักตัวเองในแบบไหนในแบบฉบับเป็นยังไง
ก็ ที่ที่บอกอะ ขาดไม่ได้ขาดมันไม่ได้เลยอะไอตัวเนี้ยคือแบบ โอ้ถ้าแบบ ถ้าแกเป็นคนที่แบบว่าไม่สู้นะแกเป็นคนที่แบบขี้เกียจนะงานนี้ก็ไม่เกิด
อืม
อะไรก็ไม่เกิดเพราะว่า อาจจะอ่อมไปแล้วอะแล้วก็แบบ ทุกวันนี้ในไลฟ์สดทุกคนก็จะบอกว่า เปิดมาเมื่อไหร่ก็เห็นพี่กี้อะ <laughs> ถ้าแบบเออหนูก็แบบอ่อมอยู่บ้านแล้วหนูเห็นพี่ไลฟ์อะตีหนึ่งตีสองพี่ยังไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกฮึบขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ต้องเนี่ยคนนี้แหละค่ะตัวเองตัวเองสำคัญที่สุด
ยังเปิดใจอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้โหใน TikTok ก็บอกแล้วว่าโสด
บอกตรงนี้เลยว่าโสด
หนูโสดนะคะจริง
อยากมีแฟนไหมคะ
โสดเท่ากับก็คือไม่มีคนคุยไม่มีแฟน
ๆในใน TikTok มีคนจีบเยอะมากเลยนะ
เป็นไงล่ะ
แต่หมายถึงว่า
จีบใน TikTok
จีบใน TikTok แล้วก็พอหมดวันก็คือหมด
อ๋อวันต่อวัน
มา
ระหว่างระหว่างใน TikTok
วันต่อวัน
ไม่ซ้ำคน
นี่คือเขาจีบหรือเขาหรือเขาจีบอย่างเดียวหรือเขาปักตะกร้าด้วยหรือไม่ปัก
แฟนเดย์
ใน <laughs> ไม่ไม่ไม่ปรับใน TikTok จะมีเบฟฮันนี่เบฟเตง
เออ
เอ่อฮันนี่เบฟเตงสวีตี้มีอุ้ยมีหลายชื่อแต่ละคนนะคะเพราะว่าเรามีมีหลายคนแบบห้องเรามีเยอะมีคนเยอะเราก็จะมีแฟนหลายคน
อ่ะอย่างพอวันนี้โสดเราในช่วงเวลาหนึ่งมันไม่มีความเหงาอะครับหรือว่ายังไง
มันเหงาไม่ได้อ่ะเหงามันมันเข้ามาแทรกไม่ได้เลยเพราะว่า
เบียร์ให้คิดเยอะ
ช่องว่างของความเหงามันไม่เข้ามาเพราะเวลาเราจะเหงาทำตัวเป็นนางเอกปุ๊บปุ๊บ
อ่ะ อ่า
มันไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่า อันนี้อันนั้นอันนู้นรวมตัวกันก็คือ ก่อนจะนอนก็รู้สึกว่าอ่ะขอเหงาสักหนึ่งวินาทีทำตัวเป็นนางเอกบ้างแต่ก็เหงาไม่ได้เพราะง่วงแล้วก็หลับไปค่ะนั่นแหละ
เพื่อนๆล่ะคะเป็นยังไงบ้างแบบ
เพื่อนเพื่อน
หาให้หรือสกรีนหรืออะไรนี้บ้าง
เนี่ยแหละค่ะเขากำลังจะมาละเพื่อนเพื่อนอีกสองคน
งั้นแสดงว่าถามเรื่องความรักกับเพื่อนๆได้
มักเออ
เดี๋ยวลองดูว่าถ้า
เพราะเพื่อนเขาไม่เพื่อนเขามีครอบครัวมีลูกหมดแล้วนะ
เออ
ได้ข่าวว่าเขาแต่งงานวันปีนี้กันหมดใช่ใช่
แก๊งเรา ใช่
เออแล้วเราล่ะ
เดี๋ยวเราลองสัมภาษณ์เขาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าช่องเจ็ดยังอยู่นะเราก็ เราก็ลองดูกับเพื่อนไปเพราะว่าสมัยก่อนเราก็เออเขาเราเรียกว่านำเพื่อนไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เพื่อนนำเราไปแล้วนะคะก็เราก็อาจจะดูเพื่อนไปว่าเออเขาจะมีเบบีกันเมื่อไหร่หรือว่าคุณเบนซ์เขาจะยังไงคุณเจี๊ยบเขาจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูแต่ละคนไป
เออ
คำตอบนี้คุณกี้ดูปงเนอะ
แต่ว่า
ดูปง
ดูปองแล้วก็
ดูตอบแบบอืม
happy มากในมุมของเออได้เห็นการเดินทางของเบนซ์การเดินทางของพี่เจี๊ยบอะค่ะแล้วเราก็พี่เจี๊ยบเขาก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนก็ยังแบบว่ามองภาพเป็นธิดาซาตานเหมือนเดิม
อ่าอ่า
เออจริงจริง
มาตีก้นเราแบบเนี้ยเหมือนแบบคือความแบบเด็กน้อยอะของพวกเราไม่เชื่อเดี๋ยวเราก็ลองดูถ้าเขามากันนะฮะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็น
นอกจากใน TikTok มีคนมาจีบแล้วข้างนอกมีคนมา
แซว
มาดีลมะ
มาแซวมาจีบบ้างไหม
ข้างนอกคนนี้เหรอคะตรงไหน
เออ
พี่พี่พี่คนนี้เปล่า
เออ
ไม่ใช่ข้างนอกไม่มีนะคะส่วนใหญ่ถ้าเขาจีบเขาจีบกันตรงๆใน TikTok เลย
เออ
เหมือนเขาก็ถามว่า อยากเป็นแฟนพิงกี้อ่ะในใน TikTok
อ่าอ่าอ่า
แล้วแต่ในใน TikTok มันจะไม่ให้อนุมัติความเห็นใช่ป่ะ
อ่า
เราก็อนุมัติเลยกดอนุมัติปึ้ง
อ่า
อยากเป็นแฟนเราเหรอ แต่เราจีบยากนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นเล่นไปอ่ะทุกคนมันเหมือนแบบ
อ่า จอยจอยไป
มันไม่ได้อยากเขาก็ไม่ได้จะจีบเราหรอกมันไม่มีใครอยากจีบเราหรอกเขาก็แค่พูดกันไปอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่าถามว่าอย่างน้อยก็พี่ๆเปิดไปแล้วเห็นเรายิ้มให้เขาเขาก็รู้สึกว่าเป็นพลังให้แล้วล่ะใช่จริงๆก็มีความสุขกันแล้วแหละ
อืม แต่ในวัยสามเก้าคุณเราเปิดใจใช่ไหม
เออเปิดใจไหม
เปิดอยู่แล้วก็มีความ happy อยู่แหละว่าว่าอายุสามสิบเก้ามันเป็นแค่ตัวเลขอย่างที่บอกจริงๆเพราะว่า it's not too late มันไม่ late นะ
เออ
มันไม่ late อย่างที่เราเคยคิดว่าสามสิบมันจะ late อ่ะมันไม่ late นะถ้าเราเดินทางมาถึงสามสิบเก้ามันยังมีมันยังมีการเดินทางอีกเยอะเลยค่ะใช่
ถ้าสมมติว่าต้องเจียดเวลาไปเดทพร้อมเดทไหมคะ
เอ่อ ไม่ต้องมีเดทแล้วมั้งคะยุคนี้
เออ
อยู่
มาช่วยขายของ
อยู่กับใช่ช่วยขายของ
แล้วจริงๆ
ช่วยขายของไปเลยดีกว่า
เพื่อนๆมีลูกแล้วจริงๆกี้อยากจะมีบ้างไหมคะ
พี่กี้ไม่น่ามีแล้วอะค่ะไม่น่าคงไม่น่ามีหรอกแต่ว่าเอ่อยังยังยังทันอยู่ในการเก็บไข่เนาะถ้าถ้าถ้ามองในเวของเก็บไข่ก็เก็บไข่ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง
อืม
อ่ะก็คือก็คือเก็บไว้
อนาคต
เก็บไว้แล้ว
แล้ว
เก็บไว้แล้วเหรอ
process process
อ่า
เอาโปรเจกต์
บอกได้ปะ
อ่ะ
บอกได้บอกได้ไปก่อนนะ
อ่ะ
เก็บไว้ละเก็บไว้ละ
ที่เห็นด้วยความที่เราออกหน้าจอเราแจกความยิ้มรอยยิ้มให้เขาตลอดเรา energy ตรงนี้มาจากไหนอ่ะ
Energy เหรอคะ
อืม
Energy มามาจากการที่คนข้างในเนี้ยเขาไม่เขาไม่เขาเขาสู้ไงแล้วก็ก็บอกกับตัวเองว่าขอบคุณตัวเองที่ที่สู้เพราะว่าเพราะว่าความฮึบแล้วก็ความอดทนในการไลฟ์อะมันมันต้องใช้พลังอะแล้วก็เราก็พูดตลอดว่าอ่อมไม่ได้ <laughs> อ่อมไม่ได้อย่างแบบ
อะละอ่ะ อ่อมไม่ได้ อืม
ก็คือทุกวันมันคือมันคือวันที่เราจะต้องดีดตลอดอะค่ะมันอย่างวันนี้ก็พูดไม่หยุดแล้ว
อ่า
ต้องบอกทุกคนด้วยว่าถ้าเราอาจจะเป็นคนพูดเยอะนะพูดเยอะไม่หยุดเพราะว่าเราติดมาจาก TikTok
อ่า
แล้วเราก็ ต้องพูดตลอด
อ่า
มันก็เลยเป็นพูดพูดพูดแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนเงียบนะคะ
เออ
เป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ
เออ
แล้วอย่างงานงานงานล่ะครับพี่กี้
<laughs> จริงๆเป็นคนไม่ค่อยพูด
เราเราเราจะจริงจังกับอาชีพเจ้าของตลาดไปเลยแล้วงานในวงการเราอยาก
เอองานวงการล่ะพี่
ยังจะทำอยู่ไหม
อ้าวงานในวงการถ้าไม่รู้ข่าวเหรอ
ว่าเรื่อง
เกิดอะไรขึ้นครับแม่พิง
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
เรื่อง นี่แหละ TikToker มาละ
ก็คนดูในธรรมะตอนนี้
ก็ยังไม่ได้รู้อะไรเลยเหรอว่าละครกำลังจะ
มาละ
on air แล้วอ่ะ
ว้า
ว้ายเรื่อง
ยังไงคะพี่พิง
ใช่ค่ะ อันนี้แสดงว่าเขาติดตาม ละครเรื่องนี้จะเป็นละครที่สร้างชื่อสาวิสาวิกาชัยเดชในวัย
จริง
สามสิบเก้า เลยนะคะ
เออ
เพราะว่าเป็นละครผีเรื่องแรกที่เป็นโนรา
เออ
ใช่ ก็อาจจะอาจจะเป็นเรื่องที่ถ่ายเสร็จไว้นานแล้ว แต่ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมาก ถ้าเกิดเรือนร่มงิ้วที่เคยเล่นไปกับเรื่องนี้ เรื่องนี้น่ากลัวมากๆเลย ก็คือน่าจะได้เห็นปีนี้แหละ
อ่า
อะไรนะคะ สนุกสนุกค่ะสนุกค่ะ
แสดงว่ายังไม่หายไปไหนเลย
ยังไม่หายค่ะ ก็ถ้าเกิดปีนี้เขาเขายังมีบทอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะอาจจะเล่นอีกค่ะ ถ้าได้เล่นนะ
อืม
ถ้าได้เล่นนะ
งานส่วนใหญ่ที่ติดต่อมาก็จะเป็นงานละครรับพวกอีเวนต์อย่างนี้ยังรับอยู่ไหมครับ
ไม่ได้รับเลยค่ะ อีเวนต์ถ่ายแบบ
อืม
อีเวนต์ถ่ายแบบออกรายการ คือล่าสุดก็ออกของ Workpoint ไปเนาะ ก็ก็เป็นการร้องเพลง ก็คือตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าถ้าเราจะไปออกรายการกับไปร้องเพลง เอ่อ ไลฟ์สดอะ
อืมเลิกไลฟ์สดดีกว่า
เราเลือกไลฟ์สดของเราเพราะว่าเวลาของเรามันมันมันง่ายกว่าไงบางทีเราก็ขี้เกียจแก่แล้ว
อืม
อ๋อ
<laughs> คือความขี้เกียจเราก็คือแบ่บโอ้โหขี้เกียจเดินทางขี้เกียจขับรถขี้เกียจแบบ
สามเก้าคุณแม
เราก็รู้สึกว่าเราไลฟ์ของเราอะอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีความสุขที่สุดใช่ค่ะ
งานในงานในวงการก็สะดวกที่แสดงมากกว่า
แสดงมากกว่า แล้วก็ถ้าเกิดรายการอย่างสมมุติว่าเรามีรายการนี้ที่ชอบอยากไปจริงๆก็จะไปค่ะ ใช่ใช่ใช่
อืม
ที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะไหมคะรายการอีเวนต์
เอ่อ
ที่ cancel ไป
มันก็มีนะคะมันมันมีประปรายแหละ เพราะว่ามันไม่ใช่ยุคอีเวนต์สำหรับเราแล้วมั้ง
อืม
มันเป็นยุคแบบตอนนี้มันเป็นยุคของของเด็กรุ่นใหม่เหรอ
อืมอืม
ส่วนอีเวนต์มันก็จะเป็นแบบต้องเป็นเป็นตัวเราจริงๆเขาถึงเรียกอะค่ะ
อ่า
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ปล่อยให้น้องๆคะ
อ่า ไม่ไม่มึงที่กู
อะไรอะ
อ่ะเสร็จแล้วแล้วแหละ
เป็นยุคมันไม่ใช่ยุคของเราใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ใช่ยุคเร
มองตรงกลางค่ะ
อ๋อ
า
มันไม่ใช่หมายว่าเด็กรุ่นใหม่น้องๆที่เขาเขาเป็นเจนใหม่อ่ะ ก็จะเป็นเวเขาในอดีตของเราก็เป็นแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เราก็ต้องให้น้องๆไปไม่แบบไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าคาดหวังการมีอีเวนต์อะไร
ตอน cancel เราพูดเราพูดกับคนจ้างมายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาก็ถามราคาถามอะไรอย่างเงี้ยปกติอะค่ะ แล้วก็พอพอเอ่อเขาถามเช็คเช็คแล้วเขาก็ไม่ได้เรียกเราต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้ปฏิเสธเขาแต่ว่าหมายถึงว่าเขาก็ก็คงไปไปเลือกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยน้อง
อืมเรานิ่งแรงไปเลยเนาะ
ๆ <laughs> อยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่ที่ใจเหรอคะ
อยู่ที่ตัวเองค่ะใช่ค่ะ
เลย
อ่ะสุดท้ายแล้วพิงกี้ฝากค่ะ
ฝากค่ะพี่พิงกี้
เออวันไหนถึงวันไหน
อ่าค่ะก็ อันนี้เห็นเนาะ
เห็น
อันนี้ก็คือฝากทุกคนนะคะ Pinky Wonderland นะคะ ก็งานจัดวันที่ สิบเก้า ถึงยี่สิบห้า ก็เรียนเชิญทุกคนนะคะในช่องต่างๆเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปเหนือใต้ออกตกทุกคนเรียนเชิญมาได้เลยนะคะ เราจะไปเริ่มกันที่เซ็นทรัลอุบล แล้วก็เซ็นทรัลหาดใหญ่สำหรับเดือนหน้า แล้วก็ใครที่สนใจออกบูธนะคะ ก็ติดต่อได้ในช่องทาง Pinky Wonderland นะคะ ในทุกช่องทางนะคะ จะมีเอ่อฝ่ายขายนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ฝากแม่ค้าพ่อค้าด้วยนะคะ ส-สอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ insert นิดนึงนะคะ
ไม่ insert กล้องหน้าก่อน
เหงื่อออกไหม?